สวัสดีครับฮานอยพิเศษครับวันอาทิตย์ที่ 21 ครับ กดไลค์ก็ติดตามครับแม่ย่าพารวย จากโชว์มันๆลำๆเรื่อยๆสุขทุกคนครับ มาเบิ่งกันครับวันนี้ มันมา
แววเบา
ฮานอยพิเศษครับ
ๆแต่ว่าเขาผสมกันใส่
อะไรก็ติดตามครับแม่ย่าพารวย เลขเด็ดเลขเด่นเลขดีครับ
ก็แม่เห็นพ่อใหญ่ไปเป็นคนหมุน หมุนไฟ
หมุนหยัง
เฮ็ดไฟป่ะ เพิ่นว่าเฮ็ดบ่เป็น
หมุนไฟ
ไฟนี่เราต่อสายให้พวกแม่เอ็กซเรย์ดิ
อ๋อ
จากรถ
เป็นหยัง มันช็อตบ่
เฮ็ด ไม่ว่าไม่เอาแปดสองเขา
นะครับหาตัวมันมาครับ
ให้หาตัวมันมา
มี82ครับ23 42ครับ85 92ครับ เลขวิ่งรูดครับ8กับ5ครับ โชว์มันมันครับลำลำเรื่อยๆครับฮานอยพิเศษครับวันอาทิตย์ที่ 21 กดไลค์ก็ติดตามแม่ย่าพารวยครับ คลิปนี้สวัสดีครับ